สวัสดีครับ ผมจะมา เปิดกล่องพัสดุนะครับ ที่ได้รับจากฟินโก้ส่งมาถึงวันนี้นะครับ เป็น น่าจะเป็นครีมที่ผมสั่งนะครับ จะแกะกล่องให้ดูเลย ก็ประมาณนี้นะครับ ของก็อยู่ข้างในกล่องนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรรอง กล่องเปล่า ก็จะเป็นกล่อง ที่ได้นะครับ เปิดให้ดูนะครับ เป็นสินค้าอะไร ครีม เปิดได้ แน่น โอ้ มีที่เปิดฝา โอ้เป็นลักษณะนี้ ของที่ได้รับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับก็ สินค้าที่รับนะครับ ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ